สวัสดีครับผมมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับน๊อตบ้านนาวันนี้มาขุดเจาะน้ำบาดาลอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมอำเภอพยุหคีรีนะครับ น้ำบ่อนี้ก็ประสบผลสำเร็จอีกหนึ่งบ่อนะครับ ผมเราทำการเจาะ ไปเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ได้ระดับความลึกอยู่ที่ 70 เมตรนะครับ ผมน้ำโอเคเลยนะครับ เหลือเฟือนะครับ ผม เป็นบ่อบาดาล 6 นิ้วนะครับ ลงท่อกันพัง 4 นิ้วนี่ครับ ตอนนี้เตรียมทั้งท่อฉลุเตรียมทั้งท่อทึบนะครับ ที่จะ มาลงด้านในนะครับ เพื่อป้องกันดินทรุดดินถล่มดินหลวมตัวนะครับ ไปทับปั๊มเป็นบ่อปิดนะครับ ผม พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เจาะอยู่ในบริเวณป่าอ้อยนะครับ ผม นี่ครับลูกค้า ตัดอ้อยนะครับ ลงทุนตัดอ้อยให้เราเจาะเลยนะครับ ผม ก็ไม่พลาดนะครับ อีกหนึ่งผลงานนะครับ ผมพา FC นะครับมารับชม นี่ครับน้ำบาดาลสวยๆนะครับ ผมสำหรับแปลงนี้ก็จะทำเป็น สวนเกษตรนะครับ เป็นน้ำหยด กับป่าอ้อยนะครับ ผม น้ำบ่อนี้นะครับ ผม ปริมาณคิวที่ได้นะครับ ประมาณ 7,000 ลิตรนะครับ ผมต่อชั่วโมงนะครับ ก็สามารถดูดได้แบบสบายๆนะครับ ปั๊มนิ้วครึ่งได้นะครับ ผม ลูกค้าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ตั้งแต่รุ่น 4 แผงถึง 8 แผงได้เลยนะครับ ผม ตอนนี้น้ำกำลัง จะเริ่มใสนะครับ เดี๋ยวทีมงานของเราก็จะ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ลูกค้า นี่ครับ พื้นที่ไหนที่แคบๆนะครับ ผมเข้าลำบากหรือว่าขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ ผม เราจะใช้ตัวแรปเตอร์นะครับตีนตะขาบตัวนี้นะครับ ผมไปหาน้ำให้กับพี่น้องนะครับให้ได้ วันนี้ก็ถือว่าดวงดีนะครับ ถือว่าฟลุกอีกหนึ่งวันนะครับ ผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากขุดเจาะน้ำบาดาลหรือว่าติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทีมงานของเรา รับทำทั่วประเทศไทยนะครับ ไปทุกพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ หลักๆเราจะเจาะเฉพาะบ่อปิดเท่านั้นนะครับ ผม จะต้องมีท่อกันทรุดกันพังนะครับ2ชั้น จะเป็นบ่อมาตรฐานนะครับ ที่เราจะทำให้ลูกค้านะครับ ผมเพราะว่าเป็นงานประกันนะครับ เราจะประกันลูกค้า2 ปีนะครับ น้ำขาดน้ำไม่มีนะครับ หรือว่าดูดไปแล้วหมดนะครับ หรือว่าบ่อทรุดบ่อถล่มเรารับประกันนะครับ หลังการขายนะครับ ผม แล้วที่สำคัญนะครับ เจาะไม่โดนน้ำเจาะไม่เจอน้ำนะครับ ไม่ได้น้ำเราไม่ได้คิดเงินกับลูกค้านะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ รับประกันแบบยาวๆเลยนะครับ ผมยังไงก็ต้องได้นะครับ ผม เบอร์โทรติดต่อ 0802794699 นะครับร้านนอตโซลาร์เซลล์ วันนี้ ขออนุญาตนะครับ ไปลงท่อก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในบ่อต่อไปนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ